ทรงสังคายนาพระไตรปิฎกสืบทอดวรพุทธศาสนา ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ได้มีเหตุการณ์สำคัญในพระพุทธศาสนา คือการประกาศเทวดา เนื่องในการสังคายนาพระไตรปิฎก โดยครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้าในพระพุทธศาสนา วัดมหาธาตุที่ทำสังคายนาในครั้งนั้น เดิมชื่อวัดนิพพานาราม ปัจจุบันคือวัดมหาธาตุยุพราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พร้อมด้วยพระอนุชาธิราชเจ้า สมเด็จพระบวรราชเจ้า กรมพระสุรสิงหนาท ทรงมีพระราชศรัทธา บริจาคพระราชทรัพย์ และทรงโปรดให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายหน้า ฝ่ายใน ทั้งพระราชวังหลวง พระราชวังบวร และพระราชวังหลัง ให้ทำสำรับคาวหวาน ถวายพระสงฆ์ ซึ่งชำระพระไตรปิฎก ทั้งเช้าและเพล เวลาละ สี่ร้อยสามสิบหก สำรับ และพระราชทานเป็นเงินตรา ค่าขาธนียโภชนียาหาร สำรับคู่ละบาท จนกว่าแล้วเสร็จ ซึ่งครั้งนั้นได้คัดเลือกพระสงฆ์ สองร้อยสิบเก้า รูป ราชบัณฑิตยาจารย์ สามสิบสอง คน ในการชำระพระไตรปิฎก โดยแบ่งงานออกเป็นสี่กองคือ สมเด็จพระสังฆราช เป็นแม่กองชำระ